สวัสดีครับ สวัสดีครับ เหมือนเดิมและเช่นเคย <laughs> โอ้ย ออกมาไฮ่มานา ว่าสิมาหาใส่เบ็ดใส่กั้ง พอได้ปูได้ปลาไปต้มไปป่นไปแกงไปอ่อม โอ้ย ปลาบ่มีพอโต แต่ว่าท้องที่บาดนี้ครับ มันเหี่ยวแล้วล่ะครับบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ โอ้ย จัดตัว แต่ว่ามีแนวสำรองมาอยู่มื้อนี้ นี่หยังแนวสำรอง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นั่นแหละ ถ้าซั่นก็บ่ได้ละมื้อนี้ ออกมาไฮ่มานาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำไปซะละ ดังไฟ ต้มมาม่าตัวเนาะเฮา ได้เวลาเวลาเด้ เฮ็ดจั่งใด เขาเอิ้นว่า ทุกอย่างมัน กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องเสียนะเนาะ <laughs> กองทัพต้องเดินด้วยท้อง นี่ละหม้อเฮาบาดนี้ น้ำอยู่ไหนบาดนี้ โอ้ย คักแล้ว คักแล้ว น้ำใส่จักหน่อย อาหารการกินบ่ยาก ควนกุบ รอตั้งแต่น้ำฮ้อน คันน้ำฮ้อนก็แม่นหาเฮาเอาลงโลด นี่ล่ะเขาเอิ้นว่า อันใดมันก็บ่สำเร็จรูปคือจั่งบะหมี่เด้ ต้มน้ำฮ้อนแม่นหาถิ่มลงโลด เขาเอิ้นว่าได้กินโลดว่าซั่นไป ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว รอน้ำเดือด บัดนี้น้ำเดือดแล้ว ลงตัวเนาะ จะไว้เฮ็ดหยัง วันนี้มันต้องสอง <laughs> บ่สองบ่ได้ โอ้ย ใส่เบ็ดก็บ่ได้ อันนี้เราก็ต้องลง กินง่ายๆ ครับพี่น้อง อยู่ท่งไฮ่ท่งนานี่ โอ้ย จะมันคักหลาย อยู่ตามท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศดีดี เบิ่งแล้ว ถึงสิแดดแอมแซม แต่ว่าก็ลมเย็นสบาย เป็นจั่งซั้น ใส่ผักบุ้งนำดิ ผักบุ้งก็บ่ใช่ว่านั่นดิ ผักบุ้งก็ตามท่งไฮ่ท่งนาเฮานี่ล่ะ ผักบุ้งก็ได้ ลืมต้น ต้องล้างช้อนแหน่จักหน่อย บรรยากาศแดดแอมแซม ท่งไฮ่ท่งนา ที่มันดีให้ พุ้นน่ะ ลมเย็นเย็น อ้าว ว่ามันไฟเบิดติ คือซื่อๆ อยู่บัดนี้ เอาเพิ่นขึ้นมา เอาเพิ่นขึ้นมา นี่ล่ะ ผู้ที่เยียวยาท้องเฮาก็ได้ ช่วงสถานการณ์แบบเนี้ย ดีนะ เฮายังเอาแนวตุนมานำ ถ้าซั่นมันเรียบร้อย เอ้า อีกบ่นานจนเกินรอ ใกล้แล้ว ใกล้สิเป็นทางเฮาแล้ว ใส่เบ็ดไว้อยู่เด้ จักสิมีบ่มีปลาก็ได้ คันดังต๊อบแม่นละมื้อนี้ คันมิดจิลีก็แสดงว่ามิดจิลี บ่มีหยัง หากินยาก คันว่าย่างไปตลาดน่ะมีเบิด เงินน่ะมีไหม คือเก่านั่นล่ะเนาะ <laughs> โอ้ย ลมเย็นดีหลายพุ้นน่ะ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับ ชิวๆ ห่างไกลโควิด ว่ามันไฟดับติ โอ้ย อ่อนซ้อนหลาย ลมเย็นสบายสบาย ฝนก็ตกสองสามมื้อ น้ำก็พอดีพอดี หลังจากกินข้าวกินน้ำ ให้กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอิ่มแล้ว เฮาก็สิมาส่องเบิ่งเบ็ด บ่ติงบ่นิ่ง อุ้ย มิดอิ่มซิม มันก็สิบ่ได้ม่มปลาตลาดคือเก่านั่นแหล้วนี่ ยังคือเก่าอยู่ อันนี้ก็บ่เกินเก่า นี่ครับ โอ้ หลังจากที่ไปยามเบ็ด ยามหยังเรียบร้อยมา โอ้ย หากินยากแสนลำบาก เบ็ด 10 หลัง ได้สมมาสมควรเก่าละ ไป กลับบ้าน พอได้ป่นได้กิน พอได้ป่นได้แกงได้อ่อม อ่ะ คลิปนี้ก็คือสิแม่นเดินทางกลับบ้านแล้วครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่พุ้นละจังสิออกมาเล่นท่งไฮ่ท่งนากันใหม่ ห่างไกลโควิด กู้เบ็ดเรียบร้อยแล้ว บ่ได้ ตอนกู้ก็บ่ได้ให้เบิ่ง เพราะว่าเป็นหยังที่ปลามันบ่เยอะ ปลาเยอะอยู่ แต่ว่าเหยื่อมันบ่มี หายากหลาย ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามเบิ่งและรับชมครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ